วันนี้มาส่งพี่อาร์ตเนาะพี่แอนเนาะ
ใช่
ทำเคโมเข็มแรก
คีโมครั้งแรก
เข็มแรกค่ะ
อืม
แต่ไม่รู้จะได้เข็มเท่าไหร่
พี่อาร์ตรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกยังไงบ้าง ก็ความรู้สึกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกมาหลายวันละ
อืม
<laughs> ด้วยความที่ว่าเสพเสพข่าวจากบรรดาเพื่อนๆที่ประสบการณ์
ประสบการณ์
ประสบการณ์
ของหลายๆคนนะคะ
อ่า
ว่าเคโมจะต้องผมร่วงจะต้องทรุดโทรมจะต้องสารตะเลยเดี๋ยวรู้ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่รักสวยรักงาม แล้วเราก็จะนึกภาพของตัวเองแบบตอนหัวโล้นไม่ออก คือง่ายๆอ่ะ นึกภาพตอนตัวเองบอกงามบอกบอกอยากรับสภาพจะอั้นเนี่ยเนาะแต่ท้ายที่สุดนะคะคือเราจะต้อง
อืม
เราก็ต้องยอมรับมัน
เผชิญ เออเราเราก็ต้องแบบอะไรที่เราต้องเจอเราก็ต้องเจอมันก็เลยเฉยๆไปเลยอะ
แค่ช่วงเวลาสั้น
ใช่
ค่ะ
ใช่
ๆสวัสดีครับ Good Health by ดรวัชรศักดิ์
สวัสดีค่ะ ค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้ว ครั้งก่อนเราคุยถึง
ทำการผ่าตัด
ผ่าตัด
ขั้นตอน
อ่าฮะ
เรียบร้อยการพัก
ต่างๆของ
อ่าฮะการ
ฟื้นเนาะ
คุณแม่เนาะ
พักฟื้นใช่
อืม step
อืม
อือฮึ
ต่อไปคือ
step ต่อไปนะคะก็คือการฉายแสง
การฉายแสง
อื
ใช่ค่ะ
ม
อืม
ซึ่งการฉายแสงเนี่ยเดิมทีเพื่อนพี่อ่ะที่ที่แต่ละคนที่ผ่านมาแล้วเขาเขาก็แต่ละคนครั้งแรกเลยคุณหมอก็บอกพี่บอกว่าพี่จะได้ฉายอยู่ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบครั้ง
อืมขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ยี่สิบห้าถึง ใช่ค่ะยี่สิบห้าถึงยี่สิบห้าถึงสามสิบแสง
โอ้
อาหารโดยทั่วไปนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราไปจำลองแสงก่อนนะคะก็คือ
อืม
อืม
ไปพบกับคุณหมอ อ่า
ด้านนี้
คุณหมอด้านนี้
ด้านฉายแสง
ด้านฉายแสง
ด้านด้านด้านฉายแสงเนี้ยค่ะแล้วทีนี้เนี่ยพอพอเราไปปุ๊บไปไปไปปรึกษากับอาจารย์หมอนะคะคืออาจารย์หมอท่านนี้ก็น่ารักอะค่ะชื่ออ่าศาสตราจารย์ดรอิ่มใจ
อืม อ
นะคะ
อืมคุณหมือ
ม
จะจะ
อิ่มใจ
คุณหมออิ่มใจจะจะเก่งมากแล้วทีนี้เนี่ยแต่ของพี่อาร์ตเนี่ยจะสิบหกครั้ง
อ้าวเหลือสิบหกครั้งตะกี้บอก
อืม มันมีมันมีแบบ
ยี่สิบกว่า
ที่จริงที่จริง
มันมีแบบแผนไหมครับว่าทำไมถึงมากหรือน้อย
ที่จริงจะยี่สิบห้าถึงถึงสามสิบ
อ่าใช่แต่พอคุณคุยกับคุณหมอปุ๊บ
ด้วย ได้ได้สิบหกครั้งอ่า
อ๋อ
อืม
ด้วยความที่ว่าในวันนั้นที่ไปปรึกษาคุณหมอนะคะไอ้เราก็นั่งอยู่ไอ้เราก็มองไปว่าเอ๊ะห้องฉายแสงที่ว่าแบบเกลียวหมุนน่ะที่สาม
อืม
อื
ร้อยหกสิบองศาอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองแล้วทีนี้แบบอุ้ยห้องฉายแสงนี่เยอะมากเลยเนาะหมอมี่เนาะแบบตืดๆๆแล้ว
ม
อืม
คนฉายแสงก็แบบโอ้เยอะมากมีหลายห้อง
มีหลายห้อง
อืม
อืมอืม
เชื่อไหมคะพอพอเรามาสัมผัสกับโรคอ่าโรคนี้อะค่ะ
อืม
เด็กตัวเล็กๆอ่ะก็เป็น
อ๋อ
ไม่ได้เลือกเพศเลือกวัยนะคะ
อืม
อืม
คือ
ก็คือ
อืม
ฉายแสงในโรคอื่นๆที่ต้องการต้องการการฉายแสงถูกต้องไหมครับ
มะเร็ง
หรือมะเร็ง
มะเร็งเลย
มะเร็งค่ะมะเร็งอย่างเดีย้วอ่ะ
โอ
ในเด็กนี่เป็นมะเร็งอะไรคะพี่พูดถึง
ฮะ อืมพี่อาร์ตไม่แน่ใจอ่ะใช่ใช่คือคือพอเราเห็นเราก็
อ๋อไม่ได้คุยกับเขาเนาะ แต่รู้ว่าเขาต้องมาฉายแสงเพราะโรคนี้เหมือนกั่น
ใช ก็ก็สงสารเนาะแล้วก็มีมีคุณตาอยู่คนหนึ่งอายุแปดสิบแปดสิบห้า
อืม
อันนั้นรู้สึกจะเป็นที่ที่ที่สมอง
อื
นะคะ
ม
แล้วแล้วแล้วของพี่อาร์ตพี่อาร์ตก็ก็นั่งมองแล้วบอกว่าเอ๊ะห้องแต่ละห้องไม่เหมือนกันหรอแต่จิตเราอะมีความรู้สึกว่าไอ้ห้องที่ว่าเกลียวหมุนสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเราจะได้ทำห้องนั้นไหมนะเชื่อไหมคะว่าในวันที่พี่อาร์ตมองอะพี่อาร์ตเป็นเคสแรกที่ได้ทำเขาเพิ่งติดตั้ง
อืม
หมายถึงมันเป็นหมายหมายถึงมันเป็น
กับเครื่องนี้
กับเครื่องนี้
เครื่องใหม่เหรอ
เป็น New Machine
เป็นเครื่องใหม่ ใช่เป็นเครื่องใหม่
มันเป็นแบบเทคโนโลยีใหม่อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
<chuckles> แต่ว่าคุณแม่เรานี่แจ็คพอตทุกอันเลยเนาะ
ใช่แจ็คพอตหมดเลย
แม้กระทั่งการรักษายังได้แบบว่า New อันใหม่เลย
ใช่ได้อันใหม่เลยอะค่ะ
อื ม
แล้วทีนี้มันก็เลยเป็นเป็นการย่นนะคะ
อ๋อแ
อ่าจาก
อ๋อเพราะ
ทนที่จะต้อง
แทนที่
เครื่องนี้ช่วยย่นเหรอ
หลายครั้ง
ใช่แทนที่จะยี่สิบห้าสามสิบบาง
อ๋อ
อ๋อ
คนก็สามสิบสามห้าก็คือแล้วแต่แต่แต่จริงๆแล้วแต่ละเคสไม่เหมือนกัน
อ่ะก็ต้องดูอยู่ในพินิจของหมอ
นะคะ ใช่ใช่
ว่าทำเครื่องไหนได้จะเหมาะสมอื
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยแต่แสงคุณหมอเขาก็จะคำนวณ
ม อืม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 
คำนวณมานะคะแล้วทีนี้พี่อาร์ตก็ถามคุณหมอว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องฉายแสงเพราะว่าโอ้โหแบบก่อนหน้านั้นน่ะคือเรื่องราวของเรื่องของการฉายแสงว่าผลกระทบของฉายแสงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดนะคะหรือมะเร็งกระดูกมันมันผลข้างเคียง
อ่า
ต่างๆอะเยอะมากเลยก็เลยถามถามคุณหมออิ่มใจคุณหมอบอกว่าจำเป็นเคสเราอะจำเป็น
อืม
แล้วทีนี้เหตุผลที่จำเป็นเพราะว่ามีการลาม
อื
มาลามที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็โหนดตรงกระดูกอ่อนตรงนี้
ม มันเป็นการย้ำให้มันแบบ
ใช
หาย่ยุบไปจริงๆ
ใช่
ไม่ให้มันแพร่
ใช่ถอนถอน
ถอนรากถอนโคนไปเลย
ใช่ค่ะถอนรากของโคนไปเลยแล้วทีนี้เนี่ยคุณหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วนะคืออันตรายอ่ะหรือผลข้างเคียงอ่ะมันน้อยมากเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก
เมื่อเทียบกับผลที่เราจะ
ที่เราจะแบบไม่กลับมาเป็นอีกเงี้ยค่ะแต่เราก็เชื่อใจเชื่อใจคุณหมอเพราะคุณหมอก็มือหนึ่งเราอะเนาะวันนี้เราก็แบบคือทุกครั้งเนาะเวลาที่
ไม่กลับมาเป็นอีก อืม
ไม่เอาไม่เอา
จะให้
จะให้
อืม ไม่ร้อง
ไม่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 หรอกคือที่จะบอกว่าที่ร้องไห้เนี่ยคือเราตื้นตันมากกว่าคือเห็นพี่ๆนอกจากพี่นายเนี่ยคือพอรู้แบบพี่นายก็บอกว่าพี่พี่มาด้วยได้ไหมน้องจะว่าไหมถ้าเกิดพี่พี่จะมาถามหมออะไรอย่างเงี้ยเนาะคือจะมาเป็นธุระให้หลายๆอย่างแล้วทีนี้หมอจริงๆแล้วอย่างหมอจิมอีกเนี้ยเราคืออย่างตัวเราเวลาเราเจอหมอเราจะอึ้งอ่ะเราไม่รู้จะเราจะถามอะไรเวลาหมอพูดอะไรมาเราก็จะไม่รู้อะพูดอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่มีคำถาม
แต่ทุกคนนะคะน้องๆไม่ว่าจะเป็นหมอจิมไม่ว่าจะเป็นน้องต่อมไม่ว่าจะเป็นพี่นายเฟิร์สพี่เดชหรือน้องหนิงหรือก้อยพี่ปังทุกๆคนขิมติ๊กคือคือทุกคนเลยอะค่ะพี่นุ่นอีกคือหลายๆคนทั้งพี่สาวที่อยู่ใต้ก็จะให้กำลังใจหรืออย่างล่าสุดเนี่ย พี่ที่อยู่ออสเตรเลีย คือทุกครั้งเวลาเรา เรา เรา เราอ่านแบบกำลังใจที่ทุกคนส่งมานะ มันก็จะแบบตื้นตันอะไม่ได้ว่าเสียใจตัวเองเป็นนะ แต่ตื้นตันที่ทุกคนให้กำลังใจตรงนี้มากกว่า มันมันเป็นอะไรที่มันเป็นน้ำตาแห่งความปิติแห่งความตื้นตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะ ค่ะ แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าแสงเนี่ย
อืม
เหมือนมันจะคูณคูณคูณเข้าไป อ่า
อ๋อมี
ใน
แต่
ความมีความรุนแรง
ในแต่ละครั้งอาจจะมีมีแสงที่มากกว่า การทำที่หลายๆครั้งมากกว่าอย่างนี้เหรอครับ
อ่าเหมือนกับว่ายี่สิบห้าสามสิบสามห้าเนี่ยจำนวนแสงเนี่ย
จะน้อยกว่า
จะจะจะน้อย
มันจะเบากว่า
อืม
จะเบากว่าประมาณนั้นนะคะแล้วแล้วแล้วทีนี้เพื่อนพี่อาร์ตเนี่ยพี่พี่ พี่นุ่นที่เคยมามา
พี่นุ่นที่เคยมาเนาะ
ที่เคยมานะคะพี่นุ่นบอกว่าป้าพัสลินสบายสบายชิลๆ
อืม
ในเรื่องของการฉายแสงนะคะ
อืม
แต่แต่มันก็ชิลๆจริงๆนะพอเราเข้าไปเสร็จมันมันเป็นอะไรที่มันเนาะแบบโอ้ มันถ้าถ้าคนไม่เป็นอะไรพวกเนี้ยก็คง ไม่ไม่มาสัมผัสแบบนี้ก็อย่ามาสัมผัสเลยดีกว่านะคะเออมันมันมัน
อืม อย่าอย่ามาสัมผัสเลยดีกว่า
เอออย่ามาสัมผัสเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ถามนิดนึงว่าแล้วตอนที่เราฉายอะครับมันจำนวนครั้งมัน ถี่ขนาดไหน
ทุกวัน
ฉายทุกวัน
ฉายทุกวัน
โอ้แล้วแบบ
เว้น
อืม
เว้นวัน
อ๋อนึกว่าเหมือนตอนทำเคโมก็ไม่ใช่
เว้นวันเสาร์อาทิตย์
ฉายทุกวันเลย
ค่ะ ฉายทุกวันค่ะอ่าฮะเว้นเว้นเสาร์อาทิตย์ให้เราได้พักอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะแล้วทีนี้เนี่ย
อื ม อื ม
ดูเหมือนว่าของพี่อาร์ตจะครบ วันที่หกหกหรือเจ็ดมกรา
ประมาณกี่วันเอ่ย อืม
หกเจ็ดมกรานะคะที่ที่
สิบห้าวันใช่ไหมครับหรือว่าสิบหกวัน
สิบหก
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 วันจบ
ครั้งอืมสิบหก
แสง
อืมสิบหกแสง
อ่าฮะสิบหกแสงค่ะอือฮึ
อืมนี่ก็เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง
ใช
หลังจากที่เคโมมาแล้วแปดผ่าเรียบร้อยแล้ว
่ ค่ะแล้วก็
ตอนนี้ก็คือฉายแสงอีก
ฉาย
ใช้แสงสิบ
สิบหก
แสง
หก
ครั้ง
สิบหกครั้ง
ทุกๆวัน
ทุกๆวัน
ทุกๆวันใช่ค่ะอ่าฮะ
อื ม โอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมี แบบพิเศษอีกใช่ไหมครับเพราะคุณแม่เราเป็นสายพันธุ์พิเศษเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีเนาะว่าเป็นการวิธีการรักษายังไงขั้นตอนต่อ
อ่าฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไปเนาะครับ
ต่อไปในการ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
รักษา
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ย
เราจะสู้ต่อไปเนาะ
เป็นกำลังใจเนาะให้เราแบบว่า
อืม
ต่อสู้กับ ต่างๆให้ผ่านไป
เนี่ยคนเนี้ย จะเป็นคนที่ดูแลในเรื่องสุขภาพนะคะแต่ขอบอกอ่ะอาหารแต่ละอย่างนี่แบบทานไม่ได้เลย แต่ก็รู้ว่าเขาห่วงนะแต่มันมันแบบ มันมันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ป่า
ต้องทำไก่เมืองหนึ่ง
ไก่ไก่เมืองหนึ่งทีนี้ดิฉันก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาใหม่ว่าหมอจิมโภชนาบำบัดก็คือจะ
เออต้องทำใจเมืองหนึ่ง
นี่ต้องแอบพี่นายเข้าไปด้วย
มีความ จะมีเออเดี๋ยวแอบพี่นายเข้าไปด้วยเพราะว่ามีความอุ่นใจที่มีหมอจิมนะคะช่วยคอยดูแลในเรื่องของอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอหมอมาเนาะ
นะคะ
ค่ะ
หมอกำลังเดินทางมา
ค่ะ เข็มแรกค่ะหัวก็ยังผมก็ยังจะคงมีอยู่นะคะเดี๋ยวเราก็ลุ้นกันต่อไป
ค่ะ